ไปหน้าไปหน้า เราไปไหนกันครับ
เราจะไปเกลือหมูขาวครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่นาเราครับ
อันนี้คือทางไปนาเราใช่ไหม
ครับ
เราได้อะไรไปบ้างนี่คือสิ่งที่เราจะเอาไปให้เขามีอาหารสูตรต่างๆ ใช่ไหมครับ
ครับแต่ผมไม่รู้ ของคุณยายมณีก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป อาจจะมีเสียงลมนะครับ ตอนนี้คุณยายมณีกำลัง
แล้วก็หลานเกาะแทบไม่อยู่แล้วครับ
ลมแรงมากเลย
ใกล้ถึงหรือยังครับ
ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่เสียงนะ นั่นไงครับ ตรงนั้นครับ ตรงนั้นครับ ตรงนั้น คอกหมู หมูขาว อันนี้จะเป็นคอกของหมูแม่ แล้วก็ตรงนี้
หมูแม่พันธุ์ อันนี้หมูขุน
อันนี้หมูขุน อันนี้ก็เป็นลูกหมูที่เอามาใหม่เมื่อวาน แล้วก็เป็นแม่ หมูแม่ เราจะมาเกลือกันเลย แม่จะได้ของ ไอหมู
ไอ้หมูแม่พันธุ์ก่อนนี่ส่งแล้วก็เอาหัวใจ
เราจะมาชง อาหารนะครับ อาหารไปหมูแม่พันธุ์ แล้วก็ไปเกลือเลยนะครับ ป้าเกลือเลยแล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็นลูกหมู ที่ผมมาเกลืออยู่ประจำ ใส่ไป ตรงที่สะอาดสะอาด ถ้าเรา เทลง ตรงที่ไม่สะอาดเขาจะไม่กินข้าวเหม็นครับ สองถ้วย พอแล้วครับ ต่อไปเราจะไปเกลือหมูแม่ ตัวดึงนะครับอยู่ ข้อสุดเลย โอ้ถูกไหม
<laughs>
นี่ก็เป็นแม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตะกล้องยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องหาที่สะอาดเพื่อเททำลงไปนะครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วก็เทลงไปหมดเลยนะครับ ว่าข้อนี้มันมีลูกหมูเยอะ ตักใส่ให้หมดเลย รู้สึกว่าทำมันจะติดลิ้น
พอแล้ว
โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็ มาเปิดน้ำให้หมูกันนะครับ ตรงนี้อันตรายหน่อยนะครับ เปิดน้ำให้หมูเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปแล้วก็ มายืนดูหมูกินอาหาร
ส่งห้ามไหมนี่ส่งห้ามไหมนี่ ส่งห้ามไหมนี่ไปตักให้หมูตัวไหนก็มาไหม อย่าตักหมดเด้อจักตักจัก หวยเชิง ส่ง
ชงเข้าไป คุณนายมณีวันพูด
คุณน้ำมณีวันเป็นวันนี้เขาเป็นเจ้าของฟาร์มส่วนนี้คือลูกจ้างจ้างวันละ100 บาท
เมื่อวานยังไม่จ่าย
<laughs> มีการทวงกันเกิดขึ้น
ใจ
ไม่ตักหมูเหรอ
บ่
ตักกี่ถ้วยแขกตักกี่ถ้วย
หวยนึงก็ถึงค่ะพ่อ
อันนี้คือเอามาจากไหนครับ
เอามาจากมะนาคำน้อย
ใช่เหรอ
เฮ้ย มันดอนชาติครับ
ค่อยๆทำสิครับ
เมื่อกี้หมูมันแหกโค้งครับ ใส่ไหม
ใส่อีกครับ
ยังไม่เคยเกลือหมูนี่ หมูมึงมาใหม่
เขาน่ารักมากเลย เขาตัวโตมากเลยใช่ไหมครับ
ตัวโตมาก ซื้อแพงด้วย
ซื้อแพงด้วย ตัวละเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> แล้วทำไมถึงรู้ว่าแพงอ่ะ
เราเอาครับ
เดาเอา ตัวละ 1,500
เราคืออะไรต่อ
นี่หมู
จ้า
ส่วนอันนี้คือ กล้วยเอามาไว้ให้เขารับประทาน เพราะว่าการที่เอาหมูมาใหม่
หมู ขุนคอกนี้นะครับผมไม่
ต้องให้นายจ้างเป็นคน
เข้าไปนะครับผมมันสกปรกเกินไปนะ
จัดการเอง
ดูนะครับความเชี่ยวชาญของ เจ้าของฟาร์มนะ
จะยืนยัง
ส่วนตรงนี้เป็นเสบียงให้หมู กล้วยให้หมูกิน
เอาให้กินทำไมครับ
ไม่รู้มันจะขี้ไหลอะไรมันขี้ไหลอ่ะ
กล้วยมันมีรสฝาดมันรสฝาดของกล้วยมันทำให้ หมูขี้ไม่ไหล ท้องไม่เสีย
อ๋อให้หมูท้องเสียกิน
มันกันไว้ได้ด้วยกันไว้เวลาได้หมูต่างถิ่นมา
ลูกหมูน่ารักมากเลยครับ
อือฮึอันนี้คือตัวหมูขุนนะคะก็จะเป็นตัวประมาณ80 กิโลได้ส่วนอันนี้เพิ่งได้มาเพิ่งหย่านม
แม่
เป็นที่สวยมาก
มาไวๆนะ อยากให้มาดูลูกหมูตัวใหม่ กำลังโตเลย
ๆอันนี้เพิ่งไปเอามาได้กี่วัน
1 วันแล้วครับ2 วันเออ2 วัน เดิมครับ
เขาน่ารักมาก
ต่อไป ไม่มีอะไรมากครับ
เรามาดูมันอีวันต่อ
นะ แล้วก็
ครับ
นี่คือคุณนายมณีวัน
เจ๊เจ๊เสื้อลายดอกนี่ใครอ่ะ
คุณนายมณีวันสุดสวย
สุดสวย
ไปหาน้องบิ๊กบอสไหม